Week นี้ก็มาเริ่มกันที่วันอังคารเลยนะคะ เพราะว่าวันจันทร์ไม่ได้ถ่ายไว้ ตอนนี้ก็เล่นกับแมวอยู่ และวันนี้เราก็เริ่มกลับมาทำเล่มแล้วนะคะ หลังจากที่ขี้เกียจมานาน ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสองกว่าๆ ก็คือเข้าสู่วันพุธและอันนี้เป็นบทคัดย่อนะคะ เปิดให้ดูแวบๆ วันนี้เราก็นั่ง list หัวข้อ แล้วก็เริ่มทำตัวเล่ม thesis ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าหลังจากขี้เกียจมานานก็ต้องรีบทำให้เสร็จเพราะว่าใกล้จะส่งแล้ว วันต่อมาก็ยังทำงานอยู่เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งกว่าและที่ถ่ายตอนกลางคืนเพราะว่าชอบทำงานตอนดึกๆมากกว่านะคะ แล้วก็มีแมวมานั่งเฝ้าก็เลยเกาหัวไปหน่อยนึง เสร็จแล้วเราก็จะทำงานต่อนะจ๊ะ ตอนนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วนะคะ เป็นเวลา 7 โมงกว่า เราก็ยังทำเล่ม thesis อยู่เหมือนเดิมนะคะ อันนี้เป็นไฟล์ที่เราทำไว้ก็แยกบทแยกอะไรไป แล้วก็มาถึงวันเสาร์นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาตีสองกว่าๆ เพิ่งส่งตัว plate ตัวนี้เสร็จนะคะ คืออาจารย์ให้เอา thesis มาจัด plate ใหม่นะคะ ซึ่งก็ได้ประมาณนี้ โอเค สำหรับ vlog นี้ก็หลักๆก็คือเริ่มกลับมาทำเล่ม thesis เพื่อที่จะส่งและจะได้เรียนจบสักที แล้วก็เจอกันใหม่ vlog หน้านะคะ บ๊ายบาย